สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาพบกับครูเปิ้ลอีกเช่นเคย นักเรียนรู้หรือไม่ว่าการเปิดปิดคอมพิวเตอร์ที่ถูกวิธีมีขั้นตอนอย่างไร หลังจากเรียนเสร็จแล้ว นักเรียนจะสามารถเปิดปิดคอมพิวเตอร์ตามขั้นตอนได้อย่างถูกต้อง เราไปเริ่มกันเลย ก่อนที่เราจะใช้งานคอมพิวเตอร์นะคะ เราจะต้องเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ก่อน มีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ตรวจสอบปลั๊กไฟ ว่าเสียบแน่นอยู่หรือเปล่า หรือถ้ายังไม่ได้เสียบก็ควรเสียบให้เรียบร้อย ขั้นตอนนี้นะคะ นักเรียนห้ามเสียบเองนะ ต้องให้ผู้ปกครองช่วยเสียบ เพราะว่ามันอันตราย สอง กดปุ่มเปิดเครื่องที่ ซี พี ยู กดตรงนี้นะคะ สาม กดปุ่มเปิดจอภาพ หลังจากนั้นคอมพิวเตอร์จะเริ่มทำงาน ให้นักเรียนรอจนกว่าคอมพิวเตอร์เข้าสู่ระบบปฏิบัติการนะคะ บริเวณหน้าจอเราเรียกว่าเดสก์ท็อป ส่วนรูปภาพที่หน้าจอนี้นะคะ เราจะเรียกว่าไอคอน เราสามารถเลือกใช้งานแต่ละไอคอนได้เลยค่ะ เมื่อเราใช้งานเสร็จแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการปิดเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ สี่ ปิดโปรแกรมที่เราใช้งานอยู่ให้เรียบร้อย ก่อนการปิดเครื่องนะคะ ห้า คลิกเมาส์ที่ปุ่ม Start ที่มุมล่างซ้ายของจอตรงนี้ค่ะ หก คลิกเมาส์ที่ปุ่ม Shutdown หลังจากนั้นคอมพิวเตอร์ก็จะปิดตัวเอง หน้าจอก็จะดับ อย่าลืมกดปิดหน้าจอคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะ เจ็ด ถอดปลั๊กออกให้เรียบร้อย ในขั้นตอนนี้นักเรียนจะดึงปลั๊กออกต้องให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ เพราะว่าไฟมันอันตราย ถ้าเราปฏิบัติตามขั้นตอนต่างๆได้ถูกวิธี ก็จะสามารถยืดอายุการใช้งานคอมพิวเตอร์ให้อยู่นานได้นะคะ สำหรับวันนี้ นักเรียนก็ได้รู้จักการเปิดปิดคอมพิวเตอร์ไปแล้วนะคะ ในชั่วโมงถัดไปจะเป็นอะไรนั้น รอติดตามชมกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ